พี่น้อง กินข้าวกับ ก้อยบักม่วงจ้ะก้อยมะม่วงนะคะ จ้ะ อยู่บ้านเนาะเฮา ไม่อยากกินไปละจ้ะ แต่พวกเรา ก้อยบักม่วงใส่น้ำปลาร้า ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาใส่ชูรส ใส่น้ำตาล กินตามมีตามเกิดนะพี่น้องเนาะ ไม่ยังก็กินไปจ้ะกินซ้ำไม่ตาย แซ่บพวกเก่า เพราะว่ากินแตะหมูแตะหมาแต่เป็นไก่กับเบื่อเนาะ ก้อยเองกินเองแซ่บเอง อืม ขอถูกขออภัยพี่น้องให้เด้อทุกความสุภาพจ้ะ คลิปนี้ค่ะฝาก พี่ฝากน้องไว้ทำเนียจ้ะ ให้พอกันคลิปหน้าแล้วจ้าเด้อขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมคลิปให้
แม่
กดไลค์กดไลค์แชร์ให้
ไอติม
บ๊ายบายค่ะ